สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านคะกลับมาเจอกันนะคะในช่อง Live United นะคะ วันนี้นะคะมีเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมอย่างเช่นเคยเลย ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับนัดการลงปะทะกันเมื่อคืนนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะบาร์เซโลนาไปได้นะคะสองประตูต่อหนึ่งขอแสดงความยินดีกับแฟนๆด้วยนะคะเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะคะของยูโรปาลีกนะคะ มีรายละเอียดของข่าวในช่วงท้ายคลิปนะคะเรามาเริ่มต้นข่าวนี้กันก่อนนะคะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเตรียมที่จะคว้าตัวคลีเลียนเอ็มบัปเป้กองหลังการเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะพิจารณาตัวคีเลียนเอ็มบัปเป้สตาร์ดังของปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงซัมเมอร์นี้หากได้รับการเทคโอเวอร์ด้วยเงินก้อนโตนะคะตามรายงานจากสื่อปีศาจแดงคาดหวังที่จะเจาะลึกตลาดในช่วงซัมเมอร์เพื่อสรรหาศูนย์หน้ารายใหม่โดยเอริกเทนฮากกระตือรือร้นที่จะหาคนมาแทนคริสเตียโนโรนัลโดเป็นการถาวรหลังจากการออกจากตำแหน่งนะคะในเดือนพฤศจิกายนเวชวูดฮอฟซึ่งถูกยืมตัวมาจากเบอร์รี่เมื่อเดือนมกราคมเขาทำประตูได้เพียงแค่ประตูเดียวจาก สิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการและยูไนเต็ดก็ได้ถูกกล่าวหาว่าไม่มีแผนนะคะที่จะเซ็นสัญญากับเขาเป็นการถาวรเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลทีมของเจนฮากกลับมาพึ่งมาคารัตฟอร์ตัวรุกฟอร์มร้อนแรงในการทำประตูในวัย ยี่สิบหก ปีนะคะทำไปแล้วถึง สิบหก ประตูจาก สิบเก้า เกมในทุกรายการนับตั้งแต่พักเบรกฟุตบอลโลกขณะนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้รับการกล่าวขานว่าสนใจผู้ทำประตูชั้นยอดอีกคนนะคะในรูปแบบของเอ็มบัปเป้ความรู้สึกของเขาซึ่งเชื่อมโยงอย่างมากกับการย้ายออกปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาเอ็มบัปเป้นั้นมีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดลิเวอร์พูลนะคะยิงทำประตูไปแล้วถึง ยี่สิบเจ็ด ประตูจาก ยี่สิบแปด เกมให้กับยักษ์ใหญ่จากปารีสในทุกรายการเลยนะคะขณะที่นั้นเขาคว้ารางวัลรองเท้าทองคำนะคะฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากทำประตูได้ถึง แปด ประตูการแข่งขันที่กาตาร์รวมถึงการทำแฮตทริกนะคะในรอบชิงชนะเลิศในวัย ยี่สิบสี่ ปีทำประตูได้มากมายตลอดอาชีพการงานของเขากับเปเอสเซนับตั้งแต่ย้ายมาจากโมนาโกนะคะทีมเข้าร่วมทีมในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบ ทำไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ประตูและ เก้าสิบสี่ แอสซิสต์จาก สองร้อยสี่สิบห้า นัด ขณะที่เขานั้นคว้าถ้วยถึง สิบเอ็ด ถ้วยรางวัลกับทีมยักษ์ใหญ่ในฝรั่งเศส รวมถึง สี่ ครั้งในชื่อของลีกเอิง แม้ว่าจะมีการกำหนดเงื่อนไขใหม่ในสัญญาปารีสแซงต์แชร์แมงของเขาเมื่อฤดูร้อนที่แล้วนะคะ เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงตัวเลือกในการขยายเวลาออกไปอีกหนึ่งปี การเก็งกำไรก็ยังคงหมุนเวียนรอบๆตัวเขานะคะ กองหน้ารายนี้ถูกกล่าวหาว่าขู่ว่าจะส่งคำขอย้ายทีม หากพวกเขานั้นล้มเหลวในการเล่นแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกับบาเยิร์นมิวนิกด้วยปัจจุบันปารีสแซงต์แชร์แมงตามหลัง หนึ่งต่อศูนย์ จากเลกแรก จากข้อมูลข่าวนะคะ ข้อมูล Insight Football Insight นะคะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถที่จะยื่นข้อเสนอด้วยเงินก้อนโต เพื่อเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้ในช่วงซัมเมอร์นี้ หากทีมของเกรเซอร์นั้นตกลงขายสโมสรให้กับผู้สนใจ นักลงทุนที่สนใจได้รับการกำหนดเส้นตายอย่างนุ่มนวลเมื่อวันศุกร์โดยยื่นข้อเสนอเพื่อซื้อปีศาจแดงและเป็นที่รู้กันว่าราคาเสนอมาจากสองรายนะคะ นั่นคือจิกจัสซิมบินฮามัดอันชานีของกาตาร์และเซอร์จิมแรชคีดมหาเศรษฐีซึ่งเกิดในเมืองแมนเชสเตอร์กองทุน hedge fund ยักษ์ใหญ่ของอเมริกันนะคะ ก็เข้าใจกันว่าได้ยื่นข้อเสนอ ขณะที่นักลงทุนซึ่งได้รับการสนับสนุนจากซาอุดีอาระเบีย และเจ้าของทวิตเตอร์และเทสลา อีลอน มัสก์นะคะ ก็เป็นอีกสองคนซึ่งได้รับเครดิตว่าให้ความสนใจ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ รายงานล่าสุดได้อ้างว่าเกรเซอร์ได้ปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมด ซึ่งพวกเขาได้รับเนื่องจากไม่เป็นไปตามที่ขอนะคะ หกพัน ล้านปอนด์ความหวังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการดึงดูดผู้เล่นซึ่งมีขนาดเท่าเอ็มบัปเป้จะเพิ่มขึ้น หากพวกเขานั้นเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ด้วยทีมของเอริกเทนฮากตอนนี้รั้งอันดับที่สามของตาราง มีคะแนนนำหน้านิวคาสเซิลยูไนเต็ดถึง ห้า แต้มนะคะ ห้าถึงแปด แต้ม พวกเขาจะต้องเผชิญหน้าใน อี เอฟ แอล คัพรอบชิงชนะเลิศวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ยูไนเต็ดนั้นได้จองตำแหน่งของพวกเขาในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของยูโรปาลีก หลังจากได้ชัยชนะเหนือบาร์เซโลนา สองต่อหนึ่ง นะคะ เมื่อคืนวันพฤหัสบดี โดยรวมแล้วชนะเพลย์ออฟ สี่ต่อสาม แล้วนี่ก็คือเรื่องราวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เตรียมนะคะ ที่จะให้ความสนใจนะคะ อยากจะคว้าตัวเคเรียนเอ็มบัปเป้นะคะ หลังจากที่มีการเทคโอเวอร์สโมสร ตามต่อมาด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หันไปให้ความสนใจกับอันดาริยองราบิโอตอีกครั้งหนึ่ง มีรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกำลังพิจารณาให้ความสนใจในตัวอันดาริยองราบิโอตมิดฟิลด์ของยูเวนตุสอีกครั้ง หลังจากสโมสรนั้นล้มเหลวการบรรลุข้อตกลงคว้าตัวแฟรงกี้เดยองของบาร์เซโลนาเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วนะคะ ราบิโอตนั้นก็ได้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ด โดยปีศาจแดงคิดว่าได้ตกลงกับยูเวนตุสได้แล้ว แต่ไรก็ตามนะคะ เป็นที่เชื่อกันว่าการเรียกร้องค่าเหนื่อยซึ่งมากเกินไปของเขาทำให้ข้อตกลงนั้นไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ โดยตัวแทนของราบิโอตก็คือแม่ของเขานะคะ จะเป็นผู้กำหนดราคากองกลางรายนี้แต่ในที่สุดแล้วนะคะ ยูไนเต็ดก็เปลี่ยนความสนใจไปที่คาเซมิโร่ขณะที่คริสเตียนอีริคเซ่นก็มาถึงเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วด้วย เพื่อที่จะเสริมแผงมิดฟิลด์ของเอริกเทนฮากเชื่อกันว่านะคะ ปีศาจแดงนั้นกำลังมองหามิดฟิลด์คนใหม่อย่างน้อยอีกหนึ่งคน ในตลาดซื้อขายนักเตะซึ่งกำลังจะมาถึง เนื่องจากสกอตแม็กโทมิเน่อาจจะต้องออกจากทีมไปนะคะตามรายงานข่าวฟุตบอลทรานสเฟอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้วางราบิโอตไว้ในรายการโดยกองกลางตามที่มีอยู่พร้อมที่จะใช้งานในการโอนฟรีนะคะ เดือนมิถุนายน ชาวฝรั่งเศสเข้าสู่ช่วง หก เดือนสุดท้ายของข้อตกลงในตูริน เชื่อกันว่าเอ็น เอ็นเอียงนะคะไปทางนะคะ เอ็นเอียงไปทางยักษ์ใหญ่ของอิตาลีในช่วงซัมเมอร์นี้ในการค้นหาสโมสรใหม่ราบิโอตผู้เล่นคนสำคัญของโอเรดี้ในช่วงฤดูกาลนี้ทำไปได้ หก ประตูและ สอง แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบหก นัดในทุกรายการ ล่าสุดนะคะได้อ้างว่าลิเวอร์พูลนะคะให้ความสนใจในตัวมิดฟิลด์รายนี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งจะเป็นหนึ่งในนักเตะฟรีเอเจนต์ซึ่งน่าสนใจที่สุดในตลาด หากเขาหมดสัญญากับจูเวนตุสผมอยู่ที่ยูเวโฟกัสที่ฟอร์มการเล่นตอนนี้ผมไม่ได้คิดถึงเรื่องสำคัญ เราจะรอดูกันว่าการเจรจาจะเป็นอย่างไรในเดือนหน้า ราบิโอได้กล่าวกับสกายอิตาลีนะคะ เมื่อได้ถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับอนาคตของเขา ตามรายงานข่าวนักข่าวชาวอิตาลีฟาบริซิโอโรมาโนได้บอกว่ากองกลางความฝันซึ่งจะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกโดยกองหน้านี้อาร์เซนอล เชลซีก็มีข่าวเชื่อมโยงกับบริการของเขา และเมื่อปลายปีที่แล้วราบิโอตก็ได้ยืนยันว่ามีการติดต่อกับสโมสรในพรีเมียร์ลีกในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นเรื่องจริงมีการติดต่อกับสโมสรแต่ท้ายที่สุดแล้วผมก็โชคดีที่ได้อยู่ต่อ บางทีนี่อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่มีผู้ติดตามมากที่สุด แต่ผมก็ไม่ได้คิดถึงอนาคต ผมโฟกัสไปที่ฟุตบอลโลก สโมสรและผมไม่รีบร้อน มีความเงียบสงบ ดังนั้นเราสามารถพิจารณาทางเลือกได้ทั้งหมด ราบิโอนะคะ ลงเล่นให้กับยูเวนตุสไปแล้ว หนึ่ง ร้อยห้าสิบสี่ นัด ทำไปได้ สิบสอง ประตูและ แปด แอสซิสต์จากนับตั้งแต่เขาย้ายมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงนะคะ ไปตูรินในปี สองพันสิบเก้า และนี่ก็คือเรื่องราวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาให้ความสนใจในอันดาริยอง ราบิโอตอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาสัญญาของเขากำลังจะหมดลงนะคะ ตามต่อมาด้วยจอร์แดนพิกฟอร์ดนะคะ ใกล้ที่จะเซ็นสัญญาใหม่กับเอเวอร์ตัน มีรายงานมาว่าจอร์แดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูของเอเวอร์ตัน เตรียมเซ็นสัญญาระยะยาวฉบับใหม่กับสโมสรเมอร์ซีไซด์ นับตั้งแต่ย้ายมาจากซันเดอร์แลนด์เข้าร่วมเอเวอร์ตันเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเจ็ด พิกฟอร์ดก็ได้ลงสนามให้กับเดอะท็อฟฟี่ไปแล้วถึง สองร้อยยี่สิบสอง นัด ด้วยสัญญาปัจจุบันของเขานะคะ เหลือน้อยกว่า สิบแปด เดือน จึงมีการคาดเดาอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับอนาคตของเขาที่กูดิสันพาร์ค พิกฟอร์ดได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีก รวมถึงเชลซี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และท็อตแนมฮอตสเปอร์ รายงานล่าสุดได้อ้างว่าการพูดคุยกันกับข้อตกลงใหม่ของเอเวอร์ตันได้ส่งผลกระทบต่อเงินเดือน ซึ่งเสนอของผู้รักษาประตู แต่อย่างไรก็ตามนะคะ มีรายงานที่บอกว่าชอนไดผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันเรียกร้องให้สโมสรทำข้อตกลงใหม่กับนายใหญ่หมายเลขหนึ่งของอังกฤษเป็นลำดับความสำคัญ จากรายงานข่าวของ The Times นะคะ มีความคืบหน้าอย่างมากในการเจรจาสัญญา แล้วตอนนี้พิกฟอร์ดก็เตรียมที่จะจรดปากกาเซ็นสัญญาฉบับใหม่จนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ พิกฟอร์ดนั้นเป็นผู้มีบทบาทสำคัญเลยนะคะ ในการช่วยให้เอเวอร์ตันนั้นหลีกเลี่ยงโซนตกชั้นเมื่อฤดูกาลที่แล้ว มุ่งมั่นที่จะอยู่กับสโมสรเมอร์ซี่ไซด์ต่อไปเชื่อกันว่าข้อตกลงใหม่จะมีมูลค่า สามสิบห้า ล้านปอนด์ ไม่รวมถึงมาตรการการตกชั้นที่จะอนุญาตให้เขาย้ายออกไปได้ หากเอเวอร์ตันนั้นตกชั้นไปเล่นแชมเปี้ยนชิพ พิกฟอร์ดนั้นลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบสอง เกมจาก ยี่สิบสาม เกมในพรีเมียร์ลีกของเอเวอร์ตัน เขาสามารถเก็บคลีนชีทได้ สอง เกมจาก สาม นัดแรกที่ไดรคุมทีม เมื่อพูดก่อนเกมเปิดบ้านพบกับแอสตันในวันเสาร์ ไดได้อ้างว่าข้อตกลงใหม่ของพิกฟอร์ดแสดงให้เห็นได้ชัดว่าเขามีความสุขกับระบบการดูแลระบบใหม่ ไดได้กล่าวกับนักข่าวว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีมากจริงๆ เป็นผู้รับใช้ที่ดีของสโมสร เขาจะยังคงเป็นแบบนั้นต่อไปอย่างแน่นอน ผมคิดว่ามันเป็นสัญญาว่าเขากำลังสนุกกับระบบใหม่ของเรา และเขายอมรับสิ่งที่เรากำลังมองหา เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม ดังนั้นเราจึงต้องการให้มันดำเนินการต่อไป อนาคตระยะยาวของพิกฟอร์ดนั้นยังคงมั่นคงกับเอเวอร์ตันนะคะ ต้องการมารู้ข้อตกลงใหม่กับอเล็ก อีโวบีซึ่งกำลังจะหมดสัญญาในเดือนมิถุนายนปี สองพั พันยี่สิบสี่ ทอฟฟี่นะคะของอันดับที่อันดับที่ สิบหก นะคะของตารางพรีเมียร์ลีกอยู่เหนือโซนตกชั้นเพียงแค่แต้มเดียว และนี่ก็คือเรื่องราวที่จอร์แดนพิกฟอร์ดใกล้ที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเอเวอร์ตันแล้วนะคะ ตามต่อมาด้วยนะคะท็อตแนมฮอตสเปอร์นำหน้าคู่แข่งนะคะเจมส์เมดิสันของเลสเตอร์ซิตี้เมื่อวานเรามีข่าวกันนะคะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นให้ความสนใจ มาวันนี้มีรายงานมาว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นหัวคิวนะคะในการเซ็นสัญญากับเจมส์เมดิสันเพลย์เมเกอร์ของเลสเตอร์ซิตี้นักเตะทีมชาติอังกฤษนะคะ มีฤดูกาลที่ต้องหยุดชะงักเนื่องจากอาการบาดเจ็บ เขายังคงเป็นบุคคลสำคัญในการต่อสู้ครึ่งหลังของทีมเลสเตอร์ซิตี้ เมดิสันทำไปถึง แปด ประตู ห้า แอสซิสต์จาก สิบเจ็ด เกม ในฤดูกาลปัจจุบัน ฟอร์มของเขานั้นทำให้เขาติดทีมชาติอังกฤษลุยศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง อาการบาดเจ็บทำให้เมดิสันนั้นไม่ได้รับโอกาสลงเล่นแม้แต่นาทีเดียวที่กาตาร์หรือในเกมพรีเมียร์ลีกสี่นัดถัดมาของเลสเตอร์ แต่การกลับมาของเขานะคะใกล้เคียงกับฟอร์มการเล่นซึ่งพัฒนาขึ้นด้วยวัย ยี่สิบหก ปีทำไปได้ สอง ประตูและ หนึ่ง แอสซิสต์จากชัยชนะ สอง ครั้งล่าสุดของเลสเตอร์ เหนือท็อตแนมฮอตสเปอร์และแอสตันวิลล่า เขาเป็นกัปตันทีมนะคะในการพบกับทีมเก่า และในเกมที่พ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตามสัญญาของเพลย์เมเกอร์ที่ King Power Stadium เหลือเวลาอีกไม่ถึง สิบแปด เดือน ซึ่งหมายความว่าเลสเตอร์อาจจะต้องบังคับให้ขายเขานะคะในช่วงซัมเมอร์แทนที่จะเสี่ยงที่จะปล่อยเขาไปแบบฟรีๆในปี สองพันยี่สิบสี่ เลสเตอร์นะคะได้ให้ความสำคัญในการทำข้อตกลงสัญญาใหม่กับเมดิสัน แต่แมนซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ด และสเปอร์ ต่างก็กล่าวกันว่ากำลังจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด จากข้อมูลข่าวข้อมูลฟุตบอลอินไซด์นะคะ ปัจจุบันนี้ท็อตแนมมีไพ่เหนือกว่านะคะ ในการแข่งขันคว้าตัวเมดิสัน ซึ่งต้องการเป็นที่สนใจของสโมสรทุกแห่งที่เขาเซ็นสัญญาในช่วงซัมเมอร์รายงานได้เพิ่มเติมว่าท็อตแนมน่าจะสามารถตอบสนองความต้องการของเมดิสันในการเป็นผู้เล่นคนสำคัญของสโมสรนะคะ และลินดี้ไวท์ก็ยังสามารถที่จะแข่งขันกับเงินก้อนโตกับแมนซิตี้หรือนิวคาสเซิลได้ หากสเปอร์นั้นเอาชนะนิวคาสเซิลผ่านเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนลีกได้ เมดิสันก็จะชอบย้ายไปยังลอนดอนเหนือมากกว่า และเลสเตอร์ก็จะไม่ลังเลในการขายหากการเจรจาสัญญาไม่เป็นผลสำเร็จ แม้ว่าข้อเท็จจริงที่ว่าเมดิสันจะกลายเป็นฟรีเอเจนต์ในปี สองพันยี่สิบสอง แต่เลสเตอร์ก็ยังคงถูกกล่าวหาว่ายังคงต้องการค่าตัวอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะคะ เพื่อขายมิดฟิลด์รายนี้ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซึ่งกำลังจะมาถึง เลสเตอร์นั้นจ่ายเงินไป ยี่สิบสอง ล้านปอนด์เพื่อชิงเมดิสันจากนอริชซิตี้ในปี สองพั พันสิบแปด และเขาก็อายุ ยี่สิบหก ปีทำไปแล้วถึง ห้าสิบสี่ ประตูและ สามสิบสี่ แอสซิสต์จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ นัดกับเลสเตอร์นะคะ นับตั้งแต่เขาย้ายมาภายใต้การคุมทีมของเบรนแดน โรเจอร์ เมดิสันมีส่วนสำคัญของเลสเตอร์ เอฟ เอ คัพ คอมมูนิตี้ชิลด์ และเลสเตอร์ก็รั้งอันดับที่ สิบสี่ ของตารางพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ท็อตแนมนะคะมักจะถูกใช้งานโดยไม่มีหมายเลขสิบ เวลาของอันโตนิโอคอนเต้และความเก่งกาจของเมดิสันจะทำให้เห็นแล้วว่าเขาโดดเด่นในวงกว้างและออกจากทีมของลูคัสมูล่าเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลเปิดประตูสู่แนวรุกรายใหม่นะคะเข้าร่วมอันดับ แล้วนี่ก็คือเรื่องราวที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์จอเป็นหัวคิวนะคะในการคว้าตัวเจมส์เมดิสันของเลสเตอร์ซิตี้ตามต่อมาด้วยนะคะศึกเมื่อคืนนี้นะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเอาชนะบาร์เซโลนาผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ยูโรปาลีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้บันทึกชัยชนะเหนือบาร์เซโลนาสองประตูต่อหนึ่งในเลกที่สองของยูโรปาลีกรอบน็อกเอาท์ในรอบเพย์ออฟแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของการแข่งขันด้วยผลรวม สี่ ประตูต่อสามการเสมอกันนะคะเป็นไปอย่างละเอียดอ่อนหลังจากเสมอ สอง ประตูต่อสอง ที่แคมป์นูเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่บาร์เซโลนาก็ได้เปรียบในนาทีที่ สิบแปด นะคะของเหตุการณ์เมื่อวันพฤหัสบดีเมื่อโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นั้นเปลี่ยนเป็นจุดโทษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นตีเสมอได้ในช่วงต้นของช่วงที่สองผ่านเฟรสก่อนที่แอนโทนีจะเป็นผู้ทำประตูในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม นะคะขณะที่แชมป์อังกฤษ ยี่สิบ สมัยนั้นเอาชนะ สอง ประตูต่อหนึ่งในเมื่อคืนและเป็นผลคะแนน สี่ ประตูต่อสาม นะคะในการเสมอเพื่อเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ของทัวร์นาเมนต์เจ้าของบ้านมีริซานโดมาร์ติเนสอยู่เคียงข้างโดยนักเตะอาร์เจนตินกลับมานะคะหลังจากพลาดเลกแรกผ่านการพักการแข่งขันแต่อย่างอื่นเป็นทีมเดียวที่ออกสตาร์ทเลกแรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะในคนอื่นๆฝั่งของบาร์เซโลนาแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงถึง สี่ คนจากเลกแรกโดยมีเปดรีกาบี้นะคะพลาดการลงสนาม มาร์กอส อลอนโซ จอร์ดี้ อันบานะคะอยู่ในมานั่งสำรองโดยมีแอนเดรคริสเตนเซนและอเลกันโด บัตเลนะคะยืนเป็นแบ็กโฟร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีโอกาสขึ้นนำในนาทีที่สามนะคะเมื่อคาเซมิโร่ปล่อยให้ฟูโนบรูโน่เฟอร์นันเดสนั้นลงมาทางขวาด้วยการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมแต่นักเตะทีมชาติโปรตุเกสก็ไม่สามารถหาทางผ่านมาร์คอันเด เกรสเกเก้ได้นะคะผู้รักษาประตูของบาร์เซโลนาจากมุมกว้างบาร์เซโลนานั้นมีโอกาสในครึ่งเดียวในจังหวะต่อมาหลังจากที่ราฟินญ่าทำงานนะคะนอกรอบแต่ก็มีนักเตะทีมชาติบราซิลซึ่งโค้งข้ามคานออกไปนะคะผู้มาเยือนได้จุดโทษในนาทีที่สิบห้าจากการแข่งขันเมื่อเฟร์นันเดสนั้นดึงบัตเด้นะคะลงไปในพื้นที่กรอบเขตโทษด้วยผู้ตัดสินนั้นชี้ไปที่จุดนั้นอย่างรวดเร็วเรวานดอฟสกี้ก้าวขึ้นมาเล่นให้กับบาร์เซโลนาและนักเตะทีมชาติโปแลนด์ก็สามารถทำประตูได้แม้ว่าดาบิดเดเคอาจะพยายามอย่างเต็มที่แล้วก็ตามนะคะ เฟอร์นันเดสมีโอกาสครึ่งลูกในการวอลเลย์บอลในนาทีที่ ยี่สิบสอง หลังจากที่ลุคชอพบในกรอบเขตโทษของบาร์เซโลนาแต่ แต่สเกเกนนะคะก็พร้อมที่จะเซฟลูกไว้ เฟรดเป็นคนต่อไปที่จะลองเสี่ยงโชคกับปีศาจแดงด้วยวอลเล่ข้ามคานในนาทีที่ สามสิบห้า นะคะหลังจากที่จารอนซานโชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นทำคะแนนได้ในก่อน พักช่วงครึ่ง ราฟินญ่านะคะสูงเหนือประตูฝั่งเจ้าถิ่นก่อนพักครึ่ง ห้า นาที ก่อนที่บาร์เซโลนานั้นจะมีโอกาสในการทำประตูได้ สอง ประตูก่อนพักครึ่ง หลังจากความผิดพลาดของ เด เค อาร์ แต่โรเบโตและฟรองเคสซีก็ถูกคาเซมิโรปฏิเสธ ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นรอดชีวิตจากช่วงพักที่อันตรายมากบาร์เซโลนานั้นสบายใจกับการขึ้นนำประตูในช่วงเวลานั้น โดยทีมของเทนฮากถูกจำกัดโอกาสเพียงครึ่งเดียว นับตั้งแต่โอกาสแรกที่เฟอร์นันเดสส่งบอลที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แอนโทนีนั้นกลับมาฟิตอีกครั้งนะคะ ได้รับการแนะนำของเวชฮอร์สในช่วงเวลานั้น ด้วยคนหลังเพราะว่ามันยากที่จะสร้างชื่อเสียงและการเปลี่ยนทำให้มาคาแรชฟอร์ดต้องผ่านแดนกลาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเสมอกันในช่วงต้นของครึ่งหลัง เฟรดเก็บบอลได้จากเฟอร์นันเดสก่อนที่จะเปิดลูกเตะมุมด้วยเท้าขวานะคะเข้าไปในกรอบเขตโทษ เจ้าบ้านมีโอกาสอีกครั้งในนาทีที่ สี่สิบเก้า เมื่อแอนโทนีนั้นบุกเข้าไปในตำแหน่งอันตราย แต่ทีมของบราซิลนั้นก็ล้มเหลวนะคะในการหาแรชฟอร์ดด้วยการข้ามเมื่อเขานั้นอาจจะยิงเอง เทรสสเกเกนเซฟไว้นะคะจากลูกของแอนโทนีในนาทีที่ ห้าสิบห้า ก่อนที่แรชฟอร์ดจะบุกเข้าไปในกรอบเขตโทษของบาร์เซโลนาหลังจากการทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจากเฟรส แต่ก็ถูกไล่ออกในนาทีสุดท้ายโดยปีศาจแดงนั้นต้องเดินหน้านะคะในช่วงเริ่มต้นของช่วงที่สองมีการตะลุมบอลเกิดขึ้นในหนึ่งชั่วโมงเกิดขึ้นหลังจากที่เฟอร์นันเดสนั้นทุบบอลใส่แฟรงกี้เดยองหลังจากได้ลูกฟรีคิก เด เค อาร์ เซฟได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะเพื่อไม่ให้คูเด้นั้นโหม่งได้ในระยะเผาขนนาทีที่ หกสิบสี่ ก่อนที่จะตัวหยุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะจะลงได้ดีเพื่อปฏิเสธแคซิสขณะที่บาร์เซโลนานั้นก็เริ่มเข้าสู่ช่วงที่สองด้วยเช่นกัน อเลชานโด การ์นาโช ดิอาโก ดาโรนเข้ามาแทนซานโช อารอน วานบิสกาในนาทีที่ หกสิบเจ็ด และการเปลี่ยนตัว สอง ครั้งนะคะ ได้เพิ่มจำละจังหวะของทีมเจ้าบ้าน ในทีมของเทนฮากนั้นขึ้นมาในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม นะคะ ผ่านแอนโทนี เฟอร์นันเดสนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการเอาชนะราฟินญ่าในพื้นที่กว้าง แล้วในที่สุดบอลก็แตะส่งให้แอนโทนีหลังจากที่เฟสนั้นสกัดบอลได้ โดยนักเตะชาวบราซิลนะคะได้ม้วนบอลเข้ามุมล่าง เพื่อส่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นขึ้นนำในคืนนี้และในเกมเสมอกัน กานาโชก็ได้สร้างปัญหาทางด้านขวา แรชฟอร์ดก็แออัดอยู่ในกรอบเขตโทษของบาร์เซโลนาตามผลงานอันชาญฉลาดนะคะ ก่อนที่ผู้ทำประตูสูงสุดของทีมจะยิงเข้าตาข่ายด้านข้างในช่วงเปิดของการแข่งขัน ตามที่คาดไว้นะคะ ฝั่งของซาบี้เป็นทีมที่กดดัน เมื่อการแข่งขันเข้าสู่ช่วงทดเวลาเจ็บ มีอยู่ ห้า นาทีผู้มาเยือนมีโอกาสทองที่จะตีเสมอในช่วงท้าย เมื่อเลวานดอฟสกี้นั้นเปิดบอลไปที่ประตู แต่วารานนะคะ ก็เคลียร์ได้สำหรับการธงล้ำหน้านะคะ ซึ่งยกขึ้นภายหลัง ความพ่ายแพ้ถือเป็นครั้งแรกของบาร์เซโลนาในทุกรายการ นับตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม ทีมของคาตาลานมุ่งเน้นไปที่ลาลีกาโคปาเดลเรในช่วงเดือนสุดท้ายของฤดูกาล ตอนนี้นะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะเปลี่ยนความสนใจไปที่ อี เอฟ แอล คัพรอบชิงชนะเลิศ โดยเรดเดวิลนั้นเตรียมที่จะพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในรอบสุดท้ายของการแข่งขันบ่ายวันอาทิตย์นี้นะคะ ขณะเดียวกันบาร์เซโลนาก็จะกลับมาลงเล่นในลาลิกาเย็นวันอาทิตย์ด้วย ในการไปเยือนอัลเมเรียก่อนที่จะโฟกัสในเลกแรกของโคปาเดลเรรอบรองชนะเลิศกับเรอัลมาดริดในสัปดาห์หน้า แล้วนี่ก็คือเรื่องราวบรรยากาศนะคะในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะบาร์เซโลนาไปได้ สองประตูต่อหนึ่งนะคะ ด้วยการทำประตูของเฟสและแอนโทนีนะคะ ทางฝั่งบาร์เซโลนานั้นได้หนึ่งประตูจากเลวานดอฟสกี้นะคะ ปิดท้ายด้วยเอริกเทนฮากนะคะ ได้เตือนผู้เชี่ยวชาญนะคะ บี ที Sport ถึงความพ่ายแพ้ของลิเวอร์พูลนะคะ หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเอาชนะ เอริกเทนฮากนั้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสู่ชัยชนะในยูโรปาลีกเหนือบาร์เซโลนาเมื่อคืนวันพฤหัสบดีนี้นะคะ หลังจากที่ลิเวอร์พูลนั้นถูกเรอัลมาดริดทุบตีในแชมเปี้ยนลีกเอริกเทนฮากได้กล่าวถึงชัยชนะอย่างย่อยยับของเรอัลมาดริดเหนือลิเวอร์พูลคู่ปรับร่วมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่ทีมของเขานั้นเอาชนะบาร์เซโลนาผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของยูโรปาลีกปีศาจแดง มาจากหลังจากที่เอาชนะนะคะบาร์ซ่าสองประตูต่อหนึ่งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดคะแนนโดยรวมสี่ประตูต่อสามในคืนวันพฤหัสบดีผลการแข่งขันเกิดขึ้นสองวันหลังจากที่ลิเวอร์พูลโดนลอสบลังโกสนั้นถล่มคาบ้านห้าประตูต่อสองในแชมเปี้ยนลีกทำให้พวกเขานั้นเสียประตูนำสองประตูเนื่องจากแนวรับของพวกเขานะคะเป็นที่น่าสังเกตที่ว่าเรอัลมาดริดมีแต้มตามหลังจ่าฝูงบาร์ซ่าถึงแปดแต้มในการแข่งขันชิงแชมป์ลาลีกาทำให้ชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเหนือสโมสรจากกาตากาตาลันน่าประทับใจอย่างยิ่งนะคะเทนฮากซึ่งลอยตัวได้พยายามที่จะอ้างถึงข้อเท็จจริงในระหว่างการให้สัมภาษณ์หลังการแข่งขันในคืนอันประวัติศาสตร์ของยุโรปสำหรับสโมสรของเขาบาร์เซโลนาเป็นผู้นำของลาลีกาโดยมีแต้มนำหน้าเรอัลมาดริดถึงแปดแต้มเขาได้กล่าวกับ บี ที Sport เราได้เห็นสิ่งที่เรอัลมาดริดทำในสัปดาห์นี้ผมคิดว่ามันเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ใช่แล้วเราเอาชนะพวกเขาบาร์เซโลนาความคิดเห็นเหล่านี้เกิดขึ้นหลังจากที่เทนฮากนั้นได้ประกาศว่าชัยชนะเหนือแชมป์ยุโรปห้าสมัยคือช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เขาในที่ การทำงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรามีชัยชนะที่ดีลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลในบ้านชัยชนะที่ดีจริงๆแต่ฉันก็คิดว่าที่นี่ดีที่สุดในสองเลกเสมอกัน ยูไนเต็ดมีหลังพิงกำแพงเป็นส่วนใหญ่ในครึ่งแรกแต่การแนะนำของแอนโทนีสำหรับวูชเวสฮอสในช่วงเวลานั้นช่วยให้นะคะทางฝั่งเขาแล้วนอกจากนี้อเลกันโดกานาโชก็ได้สร้างผลกระทบอย่างมากหลังจากลงมาแทนจาดอนซานโชในครึ่งหลังตามตีเสมอนะคะของเฟสเพื่อยกเลิกลูกเปิดจุดโทษของโรเบิร์ตเรวานดอฟสกี้ นั่นเป็นหนึ่งในส่วนแน่นอนว่ามันเป็นหนึ่งในแผนการของเราเทนฮากได้กล่าวหลังจากการเปลี่ยนตัวของเขาเรารู้ว่าหากเราสามารถนำแอนโทนีเราก็สามารถนำการ์นาโชคุณมีความเร็วและคุณวิ่งตามหลังคุณได้เลี้ยงบอลและคุณก็ได้รับความเชื่อและพวกเขาก็กล้าหาญมากทั้งคู่ไม่แคร์ไม่เกรงกลัวใครโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณได้สเต็ปฟอร์แอนนะคะพวกเขารับผู้เล่นและวิ่งตามหลังและฉันคิดว่านั่นช่วยผลักดันให้ทั้งทีมเฟสมักถูกวิจารณ์บ่อยครั้งในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ก็ทำให้ยูไนเต็ดนั้นได้ยกระดับด้วยเท้าขวามีรอยถลอกเล็กน้อยจากขอบพื้นภายในไม่กี่วินาทีหลังจากที่รีสตาร์ทสิ่งที่ทำให้เขาทำได้ดีจริงๆก็คือการวิ่งตามหลังในช่วงเวลาที่เหมาะสมเป็นจังหวะเทนฮากได้พูดถึงเฟสเขาสามารถอยู่หลังมิดฟิลด์ของบาร์เซโลนาได้และนั่นเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเล่นของเราในบาร์เซโลนาและอีกครั้งในตอนนี้ฉันคิดว่ามันมีประสิทธิภาพจริงๆที่จะทำสิ่งนั้นจากแนวที่สองของการวิ่ง และนี่ก็คือเรื่องราวที่เอริกเทนฮากนะคะได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะหลังจากจบเกมนะคะที่เอาชนะแมน บาร์เซโลนาไปได้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวข่าวสารในคลิปนี้นะคะที่นำมาเสนอให้คุณผู้ชมแล้วตอนนี้ก็ต้องขอจบรายงานเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ